เอาเยียยากูหมดแล้วนี่หว่าจะกดอะไรอีกอะ
เฮ้ย
เจ๊
เลือดผมมันหายไปไหนวะ
เชี่ยลืมตั้งกล่องอีกแล้วกู
ไปปั้นแรกก่อน ปกติมันต้อง20,000
เอ้าลืมกล่องว่ะ
ทำไมวันนี้แม่งเลือดแม่ง
เยอะจัดนะ
มังกรนะว่าบอกมังกรนะ
ล้นเข้าไก่บวก12ว่ะ
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
แล้วมังกรมาเปล่า
ด่วนข้างหลังมาด่วน
ล้นแตกไปแล้ว แป๊บตูดแตกไปแล้ว โอ้จอยยังไม่
โอ้ยแตก
จอร์จ
แตก
หวาแบบนี้นะ
จอยยังนั่งอยู่เลย
วาร์ปไหนวะ
ไอ้มันไอ้เนี่ยพี่ตัววาร์ปอ่ะ
ไม่ต้องถึงมือจอร์จหรอกครับ
โอ้ยผมแตกแล้วไม่เกิดด้วยนะไอ้สัตว์ ไอ้โล้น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 ไปกันวะไอ้โก๊ด
จอร์จนั่งจอร์จอยู่ปะน่ะระวังเด้งนะ
เอาโก๊ดหน่อยเอาโก๊ดหน่อยเอาโก๊ดหน่อย
ไอ้จอร์จอยู่คือไงวะ
จอร์จนั่งอยู่ตรงนี้อ่ะ
เออไม่อยู่เหรอ
กลางหน่อยกลางหน่อยกลางหน่อยดวนดวน
น่าจะไม่อยู่อ่ะเดี๋ยวมีเด้งว่ะ
นางปานยังไม่ตายอยู่เนี่ย
เออ
มันไม่มีใครเข้าไปไง
เพิ่งมา
แม่มีแต่มันไม่ต้องถึงมือจอร์จไง
นั่งปานอยู่หนึ่งไม่ตายเฉย
ระวังเด้งนะนั่งนานแล้วนะ
ลงเข้าแตน
จะตีคนนะ
เห็นมันปะเห็นมัน
มันเอาปั้นมันเอาปั้น
ให้มันมา
มันเอาปั้นเอาไปแล้ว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 
เอามาโน่
เพิ่งมาเมื่อกี้
เอาตัวแหลมเอาตัวแหลม
กำลังโล้นอ่ะจับกำลังโล้นแล้ว แตก ไอเลนไอเลนพี่ต้น
ผมแตกอยู่ เอาหลังก่อนดิเอาแนวหลังก่อนดิ
โอ้แม่งแนวหลังแนวหลังโนโฮสองแม่นะแม่ด้วย
แม่ด้วยโนโฮด้วยแม่ด้วยนะเอาแนวหลังหน่อย
เนี่ยไม่เห็นมีใครเลย
มาแล้วเนี่ยผม
ตายแล้วตายแล้ว
เอาไซเลนก่อนเอาไซเลนก่อนตรงกลางเนี่ยเก็บไปก่อน
พิษใส่เลย
โอ้โหผมแตก มันสวนแตกยับเลยว่ะ
ข้างหลังใช่ไหมเอาโกดนะ
เอาโกดเอาโกด
โกดแตกแล้วโกดแตกแล้ว ดูปี้ดูปี้
ไหนวะ
ไม่ได้วะล็อกดูปี้ไม่ได้เป็นยี่อะไรวะ
กระบี่กระบี่กระบี่
งูเขียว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 แตก โอ้โดนไซเลนที่81แตกเฉยเลย
ไซเลนไซเลนเอาไอ้เหี้ยข้างหลังไอ้โกดไอ้โกดไอ้โกดโอ้โหผมโดนบวก12หมด ตีไม่ได้
ใครวะ
ถอยถอย
ไอ้เหี้ยวาร์ปไปมาไอ้ชิบหาย
ถอยกลับไซเลนไซเลน
คนไหนยังไม่มีผัวขอเสียงดังๆหน่อยเลย
มาเอามันหน่อยเอามันหน่อยเอามันหน่อยมาโนดเนี่ยแหลมอยู่มาโนดเนี่ย
จับแล้วจับมาโน่นแล้วจับมาโน่นแล้ว
ไซเลน
ไซเลนไซเลนแตกแตกแตก21,000โอ้ย21,000ไม่แตก ใช่ไหมติดบวก12พอดี
ค้างว่ะ งูเขียวอ่ะ งูเขียวงูเขียวงูเขียว มันเอางูเขียวให้หน่อย
รอแดงแป๊บ
มีนินไปพิษแล้วว่ะ ไซเลนแตก
แดงแดงแล้วไปแล้วกำลังไป เอ้าเหี้ยโล้น
โกดเกิดโกดเกิด
แตก
ใครบอมบ้าน
ปันงงเธอปันไอ้นี่นะไอ้นี่นะ
มีใครกัน
ไปบอมไหม
แตก ดูปี้ดูปี้
แม่ผมเล่นบอมเลย
ดูปี้
จะไปดูให้
แดงผมหมดแล้วว่ะ
แป๊บตู้
รถเห็นรถเห็น
ไล่กำลังไล่ไปกำลังไล่ไป
แป๊บนึงแป๊บนึงแดงหมดแดงหมด
อ๋อเฮียเจอเฮียตี
แดงหมดแป๊บนึงแป๊บนึง
โอ้โหเหี้ยแม่งไล่แม่งวนกลับมาเต็มเลย
ให้มันมาให้มันมาไอ้ตัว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  ไอ้ตัวไอ้ตัวข้างหลัง แป๊บนึงแป๊บนึงผมแดงผมไม่แดงว่ะเอาหมออยู่บ้าน
อ๋อเฮียอะไรไม่
เอ้ยแม่ง
นั่งปลาใส่ใครวะน่ะ
ใครนั่งปานแต่ใครวะ
ไอ้โดนโดน รวมนี่ไง
จะยืนอยู่คนเดียวพี่
ไอ้เฮีย
เอาหมออยู่ไว้หน่อยในบ้านไอ้โล้นไอ้โล้นเข้าในบ้านแล้วโล้นเข้าในบ้านโล้นหนีไปแล้ว
บางทียึดล้นนะ
เดี๋ยว ไอ้นี่มันค้างอะหน้าประกาศอะไรเนี่ย
โอ้ไอ้โล้นยาวเลยเหี้ยโล้นกับอารินเนี่ยในบ้านในบ้าน ไอ้โล้น
ไอ้เฮียแม่งวับวะเก๋แม่งวับไอ้สัตว์
เออ
ควายไอ้สัตว์ควายอะไรเย็ดแม่
ไปดันไปดัน
อ่อน ควาย
ไปดันออกไป
นั่งนานด้วย
ดันออกมาดันออกมาตั้งโซนตรงกลางหน่อย กระบี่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  ไซเลนไซเลนมาแล้ว
จับแล้วจับแล้วแตกแล้วนี่แตกแล้วนี่
เล่นบางมาก
ข้างหลัง
ลูปี้ลูปี้ จับกับพี่โกแล้ว โอ้นายแตกมาโนด
มาโนด
โอ้โหจนมาโนดไอ้เหี้ย
โคตรกับงูเขียวอ่ะเยอะจัดเลยแนวหลังมันอ่ะ ต้องเข้าไปล้วงต้องเข้าไปล้วงแนวหลังก่อนวะ
จะหาก่อน
สวยกำนัน
ไอ้โกดเนี่ยไอ้เหี้ยโกดเนี่ยฟรีจัดเลยข้างหลัง เออเอาไม่ให้มันได้เล่นอ่ะ ไอ้โกดอ่ะ
โอ้โหแข็งกูอีก23,000ไอ้เหี้ย
มันมาปั้นแล้วมันมาปั้นแล้วมาเร็ว
ไซเลนไซเลนเอาอยู่ แตกฝันของเธอฝันของเธอ ระวังนะฮารินฮารินฮารินโกดโกดกับไอ้นี่โกดกับงูเขียวโกดกับงูเขียวโกดกับงูเขียวผมเอาไอ้นี่อยู่
แป๊บตู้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  ตู้แตก ไหนวะ
เอาไอ้เชี่ยตีตัวผิดโอ้โหแตกโกดมันเกิดว่ะแนวหลังมันเกิดว่ะ
เห็นแล้ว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 โอ้ยเฮียเดิมแดดมาหาแตกเอง
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยกลางกลางหน่อยกลางหน่อยกลางหน่อยโอ้ยเหี้ยแม่งเยอะจริง
แดงหมดแล้วเหรอวะ
ฮารินฮารินโกดนะโกดนะนี่ไงมันยิงสองนัดแตกหมดเลย
ต้องเอาแม่ข้างหลังกันไหม
เออต้องเอาแม่ก่อนเอาแม่เลยนินกับหมัดประกบแม่ไปเลย เข้าถึงแบบวะ
ถึงนี่พี่ แต่ตายเข้าไปถึงแล้วตายกลางทางอะ
มันเยอะมันเยอะ
โดนหอกโนโฮตามมาไง
ใกล้แล้วแต้มใกล้ตามแล้ว
ไอ้ตู
หอกโนโฮแม่ง
ถ้าไม่ให้มันปั๊มไก่อะแต้มน่าจะได้
โอ้โหเฮียจะชิบหาย
สต็อปคนปั๊มไก่พลี
โอ้ยเฮียเด่น
เอาตัวหลังก่อนเอาตัวหลังก่อน
วาร์ปเฉยเลย
เอาโค้ดอยู่เอาโค้ดอยู่เอาโค้ดอยู่
สวย
แตกแตก ล้นล้น
ไอ้ล้วนเอาดิ
จับแล้วเอา
เอาอยู่สวยแตก
แตกแตก
สวยสวยจับได้
มาถล่มถล่มเลยตรงนี้ถล่มก่อนนะยึดที่ไม่ให้มันเข้ามานะยึดที่ไม่มันเข้ามานะ
วงแดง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 
มาแล้วแต้มมาแล้ว
เดี๋ยวมันยึดได้เดี๋ยวมันยึดได้
จับโคนแล้วจับโคนแล้วโคนแตกโคนแตก
เอา มาโน่นข้างหลังข้างหลังโอ้ไหนโอ้ไหนโอ้ไหน
หมดหมด
เอ้ยรียืนรีมังทัน
สวยสวย
ไม่ทันไม่ทัน
ไอ้เหี้ยรีมังปั๊มไก่แล้ว
ยึดไว้ก่อนยึดไว้ก่อนยึดไว้ก่อนรีบมาเติมเดี๋ยวมัน
มันวิ่งเข้าบ้านวิ่ง
ตั้งทับได้นะเว้ยถ้าเราไม่ยึดไว้อย่างเงี้ยให้มันเกิดมาตายอ่ะ
สร้างแลนด์มาร์คสร้างแลนด์มาร์คสร้างแลนด์มาร์ค
สร้างไว้ดิไอ้สัตว์ไอเอาโนโฮก่อนโนโฮอ่ะ
ไซเลนไซเลนผมจับไซเลนผมจับไซเลนแล้ว
กำลังรถ
เอาดิ
ไปแล้วไปแล้ว
แตก
ไซเลนแตกไซเลนแตก
แล้ว
ไอตัว
แป๊บตู้แป๊บตู้แป๊บตู้
กำลังรถอยู่บ้าน
พอดีประตูเหรอเอาดิเดี๋ยวกูเรียก
แตกแตกแตกแป๊บตู้แตก
ข้างหลังข้างหลังนุ่มนุ่มแม่สองตัว
เออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วก็เราเดินไม่ได้วะ
งูเขียว เอฟโอ้โหสามตัวว่ะ
โหแม่มันแตกกันนี่วะเอ้า โอ้ไหนแตกโคตร
แตกหมด
แตก
แตกหมดสวย
แป๊บตู้แป๊บตู้
มา ไอ้เหี้ยเอาไม่ให้มันได้ตั้งตัวเนี่ย
โอ้แม่งวิ่งหนีไปหมดแล้วเฮีย
เอาอย่างเงี้ยไม่ให้ตั้งตัวถล่มไป
มันเข้าบ้านหมด
เลย
ถล่มไปถล่มไปถล่มไปฆ่าแสงก่อน
เข้าบ้านปั๊มไก่
แป๊บตู้แป๊บ
เดี๋ยว
แล้ว
ตู้แป๊บตู้
เอาตัว
โอ้
วิ่ง
เวทก่อน
กองไก่แม่งเต็มเลยไม่ใครตีเลยเหรอวะ
เข้าบ้านปั๊มไก่ใหญ่เลย กดยาปั๊มไก่
ไอ้โกดไอ้โกด ไอ้โกด
เอาจับแล้วเอาแตก
ไอ้โกดไม่ให้มันได้เล่นเนี่ยถล่มอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยยึดไว้ ต่างแม่นะต่างแม่
หรือวะ
โอ้ไหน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 โอ้ยจะแตกแล้วกูแตกแล้ว12แตกไอ้เหี้ย
เอาดินุ่ม แตก
ไอ้เหี้ยฝันของเธอเจอกำนั้น
ไอ้เหี้ยเอาไอ้นี่ก่อนต่างเอาแม่ก่อน มันวิ่งไปไกลแล้วว่ะช่างมันเลยต่าง
ในบ้านมีตัวเปล่า
บ้านเยอะ
ถอนทับนะถอนทับนะ
บ้านมาโอเค
มันเข้าบ้านมันเข้าบ้านกับตีไก่เราหมดเลยพวกเหี้ยเนี่ยพอ
บ้านเยอะ
ตาม
เรามาถูวงแดงอ่ะ
เราตาม700 แล้วนะเราตามมัน700นะ
เออรีบมากัน
แตกแล้วแตกแล้วจะหมดแล้วมั้งเหลือกี่ตัวเนี่ย
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว บ้านหมดแล้ว
โอ้ยเหี้ยไม่มีใครแทงเลยพี่
เฮ้ยโกติดอะไรอ่ะ
ใคร ล้นซ้ายล้นซ้าย ยึดได้ปะ
จับโดนแล้วจับโดนจับโดนแล้วเอาเชี่ย
เอาโนโฮก่อนโกเอาโนโฮก่อน
มาที่นี่ไงวะ
โอ้ยผมแตกว่ะแดงหมด
ที่นี่วะไอ้สัตว์
แตกแตกแตกโดนแตก
ไม่เอาอะไรเลย
หมอยูในเกิด
นี่
หมอยูใน
นี่อยู่หน้าหัวเลยสัตว์นี่
ยามันต้องมาทุกวันดิวะ
หมอยูในเกิด
แป๊บตู แตก
ไม่ใช่ต้นเกม
อยู่ในบ้านพี่
โอเค
ดูพี่ แตก
เดถอยมานิดเดถอยมานิด
โอ้ยเหี้ยแม่สองตัวไม่ทันว่ะ แม่สองตัวอยู่ตรงปั้นมันนะ
แตกไปหนึ่งแล้วแตกไปหนึ่งแล้วเหลือหนึ่งแตกสองแตกสอง
ล้น
โดนสะท้อน
ไปแล้วไปแล้วล้นไปแล้ว
แตก
สวยไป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 ดันออกไปเอากลางหน่อยดันออกไปเอากลางหน่อย
มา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  มาเสริมกลางมาเสริมกลาง
มีใครเข้าไหมไง
ไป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 ต่อไอ้วงแดงต่อวงแดงต่อวงแดงต่อ
ล้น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 ตีปั้นล้นตีปั้นกูแดงไม่ได้วะ
เอาอยู่มันโดน
จับแล้ว แตก
ใส่เลนใส่เลนใส่เลน
ใส่เลนใส่เลนใส่เลน
ระวัง
แตกแตก20,000แตกอยู่แล้ว แป๊บตูแป๊บตู
เอาดิ แตก
เอ้ย
โค้ดบันไดโค้ดบันไดมันโค้ดบันไดมัน
ไปดิไปดิไปดิ
ไม่ได้วะพี่มันเข้าบ้านไปแล้ว
วิ่งหนีไปแล้วเข้าบ้านไปแล้ว
สวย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 มันออก
แล้วปั๊มไก่แล้ว
F10
จับแล้ว
F10 แล้วโค้ดเลยนะหนุ่มโค้ดเลยโค้ดเลย
โอ้โหเชี่ยผมล้มแล้วพี่ มันมีงูเขียวอีกตัวดูดี
มันเยอะมันเยอะ
ๆแดง
บ้านมันเยอะ
แดงหมดแดงหมด ผมแดงหมดแป๊บนึงพี่บ้านเราเต็มเลยบ้านเราเต็มเลย
ไซเลนลงบ้านอีกแล้วไอ้เหี้ยไซเลนกับโค้ดเนี่ยไอ้สัตว์
บ้านเรานะบ้านเราเยอะนะ
โอเคบ้านเราก่อน
ไม่แดงด้วยเนี่ยแม่ง
วิ่งเข้าบ้านหน่อย
เอาไซเลนก่อน
บุกก็หนีไงไอ้เหี้ย
เออบ้านจะหมดแล้วบ้านจะหมดแล้วไอ้โค้ดแตกเฮ้ยกำลังล้นแตกไปแล้ว
อีกควาย
ไซเลนแม่ง19,000ไม่ตายเว้ยเหี้ย
แตกไปแล้ว เลือดมันก็กดเหมือนเรานี่แหละ ไอ้ตัวไอ้ตัวไอ้ตัว โอ้ยไหนโอ้ยไหนโอ้ยไหน
โนบุนากะ
มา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 โนโฮเอาโนโฮก่อนไอ้โดบอีกโดบอีก แตกโดบแตกแน่นอนเอากระบี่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 เอา damage เวทออกให้หมดไอ้ตัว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 
กิ๊กกี้แบบตีรอตีรอผมไม่ได้
เชี่ยตู
แตกหมดข้างหลังข้างหลังโนโฮโนโฮโอ้ยไหน
โอ้โหวิ่งไก่ใหญ่เลย
โอ้ถอยมาก่อนตรงนั้นมันเยอะมากเลย
หมอ
ช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วย
เอาดิสัตว์เอากูไปยัดแม่เอากูไปเหี้ยเอากูไปเหี้ย
อยู่
แต้มจาก
ต้องเอาคนเข้าไปช่วยหน่อยวะพี่
มันตี
บ้าน
ในบ้านนะเพราะว่ามันตีไก่ไม่ได้แม่มันเยอะ
ไอ้โด
ไปเด็ดไปเด็ดเดี๋ยวผมเข้าไปช่วยก็ได้นะ
ถ้าพี่จะบุกอะพี่ต้องตีบ้านมัน แต่ถ้าพี่ไม่ตีบ้านมันพี่การบ้านดีกว่า
ไม่ให้เราแค่ไปกันยิงมันออกมาให้คนของเราเข้าไปบอมได้ไง
เอาหมอลงบ้านนี่หน่อยครับ
ลงอยู่ลงอยู่
ใจเย็นๆไอ้เหี้ย
ตู
ตู
ไอ้เหี้ยโดนเลยสัตว์
รอแดง
นั่งเลยเหี้ย
ครับ รอแดง
วงมันให้วงโหแม่งเอ้ย
เยอะเยอะ
โดนแตกแล้วเว้ย
แป๊บนึงผมแดงแล้วผมแดงแล้ว
เอามาหาเห็นนั่งเข้าไปพักอยู่เข้ามาหายล้นเลยไอ้เหี้ย
ไหนอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนผมแดงออกมาแล้วเนี่ย
วงแดงเลยวงแดงเลยพี่
ที่ปั้นมันอะหน้าวงแดงอะ
โอ้โห
มันแทงแรง
โดนไอ้โค้ดยิงแตกว่ะ
ต้องเอาแม่ก่อน
ใช่แม่มันอะ
โดนตีไก่
เราต้องไล่ไปเว้ยเราต้องไล่ไปทีละนิดก่อน
มาดิรวม
เดี๋ยวไปกันไปช่วยจอกันบ้านก่อน
เนี่ยกลางเริ่มเคลียร์แล้วเนี่ย
จับแล้วจอจับแล้ว
ฝั่งมันอะ
มาดิไล่ไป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 โนโห
อาลิน
จับไม่ได้วะมาจับแล้ว
ไปไล่ไปไล่ไปโนโหโอเวอร์ไน
หมด
ไล่ให้หมด
มาแม่แตกแม่แตก
ไปแล้วไปแล้วกำลังไป
แม่ผมเอาแม่อยู่
เอาแค่ตัวหลักๆ
โคตร
ตัวที่แม่ยิงไม่ลง
โอ้โหบวก12ขึ้นพอดีว่ะแม่งไม่แตก
แตกแตกโคตรแตกโคตรแตก
งูเขียวงูเขียวงูเขียว
12ขึ้นพอดีอ่ะเมื่อกี้อ่ะ
โอ้ยโดนนินโคตร 21,000 ไม่แตกอ่ะเมื่อกี้อ่ะ
เก็บตู้เลือดน้อยอยู่นะ
ไม่มันแตกแต่ว่าไอ้นี่ไงเจมบวก12ผมมันติดไง
หมออยู่บ้านปะอยู่บ้านโอเค
โดนลุม
ไม่ต้องเอาแดงเลย
โดนลุมโดนลุมโดนลุมให้มันมาให้มันมาให้มันมาโดบโดบ
ดูปี้ดูปี้
แตกแล้ว
แตก ตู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 
เอ้าโลนแตกอีกแล้วว่ะโลนแตกอีกแล้วว่ะโลนแตกอีกแล้วว่ะไอ้สัตว์โลนแตกอีกแล้วว่ะแตกหมดไอ้เหี้ยไซเลนเจมแตกแตกหมด
โคตรเดือดเลย
แตกอีกแล้วว่ะแตกอีกแล้วว่ะ
แตก
บ้านเยอะมาก
โลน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 
โลนจับโลนจับโลนแล้วจับโลนแล้ว
แตกอีกแล้วว่ะ
เอฟตีข้างหลังเอฟตีข้างหลังแตก
มาโน่น
มันของเธอล้มไปดิ
งูเขียวงูเขียว
บันไดบันไดโก้บันไดโก้ไปช่วยตัง
ไซเลนแตก
โอ้โหยี่22,000ไอ้สัตว์
โดนหมด
โนโหโนโหโนโห
เกมขอ10,000 20,000ไป20,000ไป
สวยบ้าบ้างสิ
20,900ต้องงั้นดี
บวชมันยับยับแหละครับ
เขาพิมพ์ขอนอว่ะ
พิมพ์ easy ด้วยว่ะงูเขียวไอ้เหี้ยเหี้ยมีหน้ากล้าพิมพ์อีกนะไอ้สัตว์
จอบซ้อมเบิ่งแนมเบิ่งเจ้าไปกับเขา